จ๊ะเอ๋
เออมองกล้องมองกล้อง
ตาหวานเร็วตาหวาน ตาหวาน ตาหวาน
ไม่เห็นตุ๊กตาด้านหลัง
ตาหวานเร็ว
เหมือนตัวนี้
ตาหวานเร็ว
เลย
ไม่เห็นกล้องหน้านะ
จ๊ะเอ
กี่รูปก็ยอม
๋ จ๊ะเอ๋ ยิ้มหวาน
น้ำลาย
ยิ้มหวานบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ขอจุ๊บไง ขอจุ๊บก่อน
จุ๊บดิ จุ๊บดิ
มันเห็นขวดน้ำ
นี่ใคร ใครเอ่ย ใครเอ่ย จุ๊บแล้ว ทำหน้า
ก็มันละ
มาหาน้องฟอร์ดนะคะ เอฟ ซี หาถึงบ้านอะไรอย่างงี้
เอ๊ะเอ๊ะ
น่าขยำมาก น้องฟอส เร่ เร่ เร่
ยิ้ม ยิ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ ยิ้มไม่เห็นตาแล้ว
ขยำขยำฟอสบ๊ายบายก่อนเลยไปแล้ว
พาไปไหนแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเลย
มันจะคานแล้ว